สวัสดีค่ะ พาทุกคนมาเดินงานวัดที่นาจอมเทียนนะคะ ของขายเยอะเลย จัดงานได้ใหญ่มาก ดาวก็ทำบุญนะ ทำบุญถวายลูกนิมิตก็หยอดตู้ไปเลย มีของกินเยอะมากจ้ะทุกคน คนเยอะด้วย โอ้ย ไม่รู้จะเลือกกินอะไร คือมันเยอะไปหมด แต่สุดท้ายที่ได้มาลูกชิ้นทอดจ้ะ ไก่ย่างด้วย ดาวชอบกินลูกชิ้นทอดนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะดาวอยู่บุรีรัมย์หรือเปล่า บุรีรัมย์ก็คือมีลูกชิ้นทอดเยอะ อะไรนี่ละอองดาว อ๋อ งวดนี้ดาวถูก 51 นะทุกคน ซื้อ 15 2 ใบ แต่ถูก 51 ใบหนึ่ง ได้มา เขาหักไป 60 บาทอะ เขาหักแผ่นละ 30 ใช่ไหม ใช่ แผ่นละ 30 ก็เลยได้มา 1,940 บาท ก็โอเคนะ ลาภลอยทุกคนเอ้ย เงินที่ได้มาเราก็ไปทำบุญเนาะ เพราะว่ามันเป็นเงินร้อน มาจ้ะเรามากินลูกชิ้นกันต่อ ไม่รู้ทำไมดาวชอบกินลูกชิ้นนะทุกคน ก็คือแต่เป็นไปได้อยากกินเยอะนะทุกคน เพราะว่าลูกชิ้นเนี่ยเขาก็มีสารบอแรกเนาะ แล้วก็ไม่ได้มีเนื้อล้วนอ่ะ มันก็เป็นแป้งเยอะ แล้วก็กินตอนดึกๆอย่างนี้จ้ะหนู อ้วนแน่นอน แต่ว่าพรุ่งนี้ค่อยลดจ้ะ กินไปก่อน อร่อยเหาะ <laughs>